โอ้ย เยิ้มๆ คือกันล่ะ ฮังน้อยๆ ก็ได้ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง ย่างมาไกลแล้ว แดดฮ้อน นั่น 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 พอแล้วบัดนี้ พอแล้วพี่ยา พอแล้ว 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 โอ้ย ย่างมาตั้งกว้างตั้งไกลหลายกิโลแล้วมื้อนี้ แดดก็ฮ้อน เพราะก็มาพ้อฮังแรก โอ้ ตาย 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 สูงก็สูง เอาคือเก่าแล้วไป รับเลย ไม่มีลูกเลย โอ้ มันก็ใหญ่มาอยู่พี่น้อง ถ้าได้มีลูกอยู่ มีแต่หัวหนามน้อยๆ นึงนี่ เนี่ย มาปาด เอาไปว่าได้ ไปยัง โอ้ย เยิ้มๆ คือกันล่ะ ฮังน้อยๆ ก็ได้ เหลือแต่ฮังส่ำนี้ครับ สิเอาคืนไว้คือเก่า ให้เขาสร้างหัวหนามใหม่ ปล่อยนะครับ ฮังหนึ่งครับ นี่ โอ้ย มีเทิงคน แต่ว่าขึ้นบ่ยากดอกมัน ขึ้นง่ายๆอยู่ แต่ว่าฮังเงี้ยวน้อยฮังใหญ่ปานใดยังบ่ทันได้รู้เลย เพราะว่ามันอยู่หลืบๆ แล้วจั่งค่อยปีนขึ้นลองเบิ่ง ฮังที่สองมื้อนี้ ย่างมาไกลแล้ว เมื่อยแล้ว พ้อน้อยพ้อใหญ่เอาเบิดมื้อนี้ข้อย ใส่ได้อยู่ครับ ใส่ได้อยู่ฮังนี่ พอใส่ พอใส่ โอเคอยู่ หัวน้ำเต็มดีอยู่ บิดๆเบี้ยวๆแหน่หน่อย เพราะว่ามันเฮ็ดสานกันใส่กับกอไผ่ เอาแมนออกก่อน ฮังนี่งามดีอยู่ครับ สิเก็บทั้งฮังเลยครับ ฮังนี่ นี่ หัวน้ำดี สิเก็บใส่กระปุกไปเลยนี่ เดี๋ยวกระปุกมาพร้อม เรียบร้อย ครับ ใส่ได้บ่น้อ โอเค กลับเข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง บ่หมานครับ มื้อนี้บ่หมาน ได้สองฮัง ฮังนี่เก็บมานี่ สวยๆ อยู่ครับ แดดฮ้อนหลาย ย่างไกลปานใด ย่างไกลพร้อม มื้อนี้บ่หมาน เอาส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ เมื่อยแล้ว จั่งใดกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องทิดเคนเลาะทุ่งคือเก่าแล้วครับเด้อ มื้อนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ